สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาเซ็นสัญญาอยู่ที่บ้าน
เมืองกลาง
ฮะ
เมืองกลาง
บ้านเมืองกลาง
ตำบลโนนกอกอำเภอเกษตร
ตำบลโนนกอกอำเภอเกษตรสมบูรณ์
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ ชัยภูมิพี่น้อง
วัดโนนทรายงานฉลองรูปหล่อจำลองหลวงปู่ผานายโก
วัดโนนทราย โอ้วันที่เท่าไหร่พ่อ
วันที่15 เมษายน 69
15 เมษายน 2569วันนี้ครับยายหาก็เคยมาอยู่
ครับ
แต่สมัยอยู่เชียงอีสานมาสั่นเขาก็คือพ่อศาลาหลังนี้ มันจะอยู่ขวามือทั้งห้าน ทั้งหลังศาลานั้นเป็นห้องน้ำ
อืม
เออ
ค่ะ
พูดแฟนเพลงแฟนหมอลำ ยังหมดเศร้าคนหลายหลายปีไปที่ดอกบัว
แม่น
อันนี้มาในรูปแบบใหม่เหมือนในคณะเจ้าของเอง ลูกศิษย์ โอ้ โหนะครับ กว้างขวางดีเด้อพี่น้องเด้อบุญสงกรานต์ นมัสการ หลวงปู่ผา15 เมษามาฟังล่ำเสียงสะกิดใจ สอดแจ้ง
นำไปเบิ้งฮอดมือเปิดวง
เจ้
ก็ที่มากหลายนะ
โอ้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 แน่นอนตัวสัน
ครับ
มาสถานอยู่
นำไปมือเปิด
ใครอยู่นำไปเบิ่งละจ้างใครอยู่
นำไปเบิ้งเราจ้าง 063894
เป็นบุญผาป่าน้ำเนาะมื้อนั้นเนาะ
97 97 92
ค่ะ
สงกรานต์เนาะ
97 92
การบุญประจำปี
บุญประจำปี เฮ็ดจักมือบุญพอเฮ็ดจักมือบุญน่ะ
บุญวันที่13 14 15 3 วัน 3 คืน
3 วัน มีหมอลำจักมือ
มีหมอลำมือเดียวครับ 15ครับมีรถแห่
มือสุดท้าย
รถแห่แต่วันที่ 11
3 คันรถแห่หลวงปู่
อืม
หมอลำซิ่งอาจจะนี้ก็ได้วันที่
หมอลำซิ่ง มีหมอลำซิ่ง
<laughs>
14กำลังหาอยู่
เออกำลัง
14มีภาพยนตร์
หาทีมงานอยู่
เออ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 
หาเจ้าภาพอยู่
พวกเธอก็หาทีม
กำลังหาทีมอยู่ครับ
ระยองเพื่อนผู้นี้ออก